หนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง Frankenstein Frankenstein กับตำนานผีดิบคืนชีพ ที่มาพร้อมคำแปลศัพท์แบบหน้าต่อหน้าตามเนื้อเรื่อง รวมถึงไวยากรณ์ วลี สำนวน และแบบฝึกหัดพร้อมเฉลย ด้วยหลักสูตรการเรียนรู้สอดคล้อง ซี อี เอฟ อาร์ ซึ่งเป็นมาตรฐานการประเมินความสามารถทางภาษาระดับสากล โดยเล่มนี้จัดอยู่ใน stage สาม แนวระทึกขวัญ ภาษาระดับกลาง ศัพท์หลัก หนึ่งพัน คำ เทียบเท่า ซี อี เอฟ อาร์ Level ระดับ บี หนึ่ง นักวิทยาศาสตร์หนุ่ม วิกเตอร์ แฟรงเกนสไตน์ เฝ้าค้นคว้าทดลองเพื่อไขความลับของชีวิตอมตะให้ได้ แต่แล้วเมื่อเขานำชิ้นส่วนศพมาประกอบเข้าด้วยกัน เป็นมนุษย์คืนชีพได้สำเร็จ สิ่งที่คืนชีพกลับไม่ได้เป็นมนุษย์อมตะอย่างที่คิด แต่กลายเป็นปีศาจร้ายร่างยักษ์ผู้น่าสะพรึงกลัว จนใครๆต่างก็วิ่งหนี แม้แต่แฟรงเกนสไตน์ผู้สร้างมันขึ้นมา ปีศาจตนนี้ไม่ต่างจากเด็กที่ต้องการความรัก เมื่อมันไม่ได้รับจึงเรียนรู้ที่จะเกลียดและทำลายทุกสิ่งที่แฟรงเกนสไตน์รัก มาตามลุ้นเรื่องราวระทึกขวัญในหนังสืออ่านนอกเวลาคุณภาพระดับโลก ชุด Oxford Bookworms เรื่อง Frankenstein Frankenstein กับตำนานผีดิบคืนชีพ